สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์แนะนำวิธีการผ่าน Simulate Universe กันนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นทางด้านของโลกที่ สาม นั่นเองเนาะ เราจะมาไกด์กันทั้งหมดเลยฮะว่าโลกที่ สาม เนี่ยเล่นยังไงใช้ตัวละครแบบไหนกดยังไง แล้วก็เลือกผ่านเลือก buff อะไรยังไงฮะ จึงจะสามารถผ่านได้ง่ายที่สุดนั่นเองฮะ ซึ่งการไกด์ตรงนี้เนี่ยผมจะมีไกด์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโลก สาม โลก สี่ โลก ห้า แล้วก็โลก หก ด้วยฮะ รวมไปถึง สามขีดสอง แล้วก็ สี่ขีดสอง ด้วยฮะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะเริ่มกันที่โลกที่ สาม กันก่อนเนาะ ส่วนใครรอโลกที่ หนึ่ง กับ สอง เนี่ย อันนี้เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วฮะ แค่เพื่อนอัพตัวมันผ่านได้สบายๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฮะเราจึงเริ่มกันที่โลกที่ สาม กันเลยดีกว่าเนาะ เหมือนเดิมฮะ เพื่อการเสียเวลาผมพาไปดูกันที่วิธีการผ่านกันเลยดีกว่านะฮะ และก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนเพื่อนฮะ ขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลย ราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะ และก็ที่สำคัญเลยฮะ ทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับในส่วนวิธีการผ่านในโลกที่ สาม นะฮะ ผมจะพามาดูกันที่ตัวละครที่ผมใช้กันก่อนเลยฮะ สำหรับตัวละครที่ผมใช้ฮะ ผมจะใช้เป็นทางด้านของ สี่ คนนี้เลย ผมใช้เป็นทางด้านของ เอ็ม ซี กายภาพฮะ เป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์เนาะ เป็นธาตุไฟฟ้าฮะ มาปลดโล่เจอผ่านได้ทั้งสองธาตุเลย แล้วก็อีก สอง ตัวละครที่เหลือเนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวละครที่ทำให้เราฮะ มีชีวิตอยู่ได้แล้วก็ไม่ตายฮะ อย่างตัวฟรีเลยฮะ ผมใช้เป็นทางด้านของ เจ็ด มีนา แล้วก็เป็นทางด้านของนาตาชาฮะ ซึ่งทั้งหมดฮะ สี่ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครฟรีฮะ เพื่อนๆเนี่ยมีอยู่แล้ว สามารถอัพตามปั้นตามได้ง่ายๆเลยนะฮะ สำหรับตัวละครตัวแรกเลยฮะ นั่นก็คือ เอ็ม ซี กายภาพเนาะ ผมแนะนำเลยฮะ ทุกตัวละครเนี่ยควรจะอัพฮะ เลเวล ห้าสิบ ถามว่าเลเวล สี่สิบ เนี่ยผ่านได้ไหมก็ผ่านได้ฮะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างยากนะ แนะนำว่าใครอยากเล่นง่ายๆเนี่ยหมายถึงฮะ แล้วก็อัพตัวละครขึ้น ห้าสิบ ให้ได้ทุกตัว ผมบอกเลยว่าผ่านได้แบบชิลๆ สบายๆเลยอย่างแน่นอนฮะ แล้วก็อย่าลืมฮะ อัพ Light Cone ด้วย ผมใช้ Light Cone อยู่ที่เลเวล ห้าสิบ ฮะ เพื่อนๆไม่มีอันนี้เนี่ยสามารถไปหาอันอื่นฮะ อะไรก็ได้ใส่เข้ามาก่อนได้หมดเลยฮะ ส่วน skill เนี่ย อันนี้เนี่ยผมอัพไม่อัพเลยฮะ ก็คือผมมีแค่กลุ่มดาวเนาะที่ได้จากเนื้อเรื่องฮะ มันอัพให้เลเวลถึงเลเวลสี่เนาะ ตรงนี้ก็เพื่อนๆอัพก็ได้หรือจะไม่อัพก็ได้ฮะ อย่างผมก็ยังไม่อัพเลยค่ะ อีกเยอะมากๆฮะ แล้วก็ต่อไปที่ relic ฮะ relic เนี่ยผมใส่ไปที่เซตกายภาพล้วนเลยนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยตอนที่ผมเอาคลิปให้ดูหรือว่าตอนที่ผมลงผ่านเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ สอง ชิ้นสุดท้ายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆฮะไม่มีสีทอง สอง ชิ้นสุดท้ายเนี่ยไม่เป็นไรฮะเพราะว่าตอนที่ผมผ่านเนี่ยผมก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันฮะผมใส่กันที่ สี่ ช่องและ สอง ช่องที่เหลือเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่เลยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ฮะคร่าวๆก็จะเป็นมานี้ทางด้านของ เอ็ม ซี เนาะอันนี้ก็เป็นกลุ่มดาว เอ็ม ซี นะฮะส่วนทางด้านของ Serval ฮะอัพเหมือนกันทุกอย่างเลยฮะเลเวลห้าสิบฮะ Light Cone ห้าสิบฮะแต่ว่าตัวของ Serval เนี่ยแนะนำว่าควรจะอัพทางด้านของพรสวรรค์ตรงนี้นิดนึงฮะอัพทุกอันเลยสักเวลสามก็ได้ฮะไว้ทำ damage เนาะส่วน relic ก็ใส่อะไรไปก็ได้แล้วแต่เลยฮะอย่างผมก็ใส่กันแค่สองเซตสองเซตฮะไม่ได้ combo เซตกันด้วยฮะแล้วก็สองเม็ดหลังก็ไม่ได้ใส่ด้วยฮะแต่ก็จะมี relic ฮะบางเม็ดที่ผมแนะนำว่าควรจะอัพด้วยฮะก็คือเม็ดของส่วนหัวเนาะส่วนหัวเนี่ยเพื่อนฮะควรจะอัพทุกตัวละครเลยให้อย่างน้อยเนี่ยเวลเก้าเวลสิบฮะส่วนทางด้านของช่องมือเนี่ยที่เป็น เอ ที เค ถ้าเกิดว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวละคร damage ฮะอัพไว้หน่อยก็ได้ ส่วนพวกเสื้อรองเท้าเนี่ยถ้าเกิดว่าออฟหลักเนี่ยมันไม่ได้ตรงมาให้ดีมากฮะก็มันจะเป็นต้องอัพเนาะเอาไว้แค่ศูนย์ฮะแค่นี้ก็คือสามารถผ่านได้แล้วฮะแล้วก็ต่อไปฮะเป็นน้องเจ็ดมีนาผมอัพตามทุกตัวเลยห้าสิบ ห้าสิบฮะแล้วก็เจ็ดมีนาเนี่ยตรงนี้นิดนึงฮะควรจะอัพ skill โล่เยอะๆฮะเราจะได้ให้โล่แล้วก็ตัวละครเราเนี่ยจะอึดขึ้นฮะแล้วก็ skill นี้สำคัญมากเลยฮะลบ debuff ฮะควรจะมีเนาะสำหรับตัวน้องมีนาฮะอื่นๆอันนี้แล้วแต่เลยมีไม่มีไม่เป็นไรนะฮะส่วน relic ฮะตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมยังไม่มีเซตนี้ฮะผมก็ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนฮะเน้นช่องหัวฮะเหมือนเดิมเลยอัพให้ได้สักเวลเก้าเวลสิบประมาณนี้ฮะก็เล่นได้แล้วเนาะแล้วก็กลุ่มดาวฮะผมมีแค่สีหนึ่งตรงนี้ฮะแล้วก็เป็นหน้าของนาตาชาเหมือนเดิมเลยฮะอัพห้าสิบ ห้าสิบให้เรียบร้อยฮะแล้วก็นาตาชาเนี่ยมีทางด้านของพรสวรรค์สำคัญเหมือนกันเลยฮะแนะนำว่าควรจะอัพห้าฮิวของนาตาชาเยอะๆฮะเพราะว่านาตาชาเนี่ยจะได้ฮิวแรงๆเนาะช่วยยื้อชีวิตเราได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะแล้วก็ skill นี้สำคัญมากเลยฮะ skill นี้อย่าลืมไปปลดด้วยนะฮะก็จะทำให้ลบ debuff เนาะเหมือนกันเลยกับน้องมีนานะฮะช่วยได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ relic ฮะเหมือนเดิมเลยใครมีเซต heal ก็ใส่เซต heal ไปฮะอย่าลืมนะฮะใครที่มีเสื้อตรงนี้เป็นเพิ่มมารักษาฮะอัพไปด้วยจะได้ heal แรงๆฮะแล้วก็อัพส่วนหัวฮะอัพเลือดเท่านี้เองฮะเพียงพอแล้วเม็ดอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเลยฮะเพื่อนๆก็สามารถผ่านนะฮะใช้แค่สี่ตัวละครตัวนี้ฮะเดี๋ยวเลือกผ่านยังไงเลือก buff ยังไงแล้วก็เล่นยังไงฮะเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะสำหรับในส่วนทางด้านของการเลือก buff ฮะในตอนนี้เพื่อนเนี่ยมาถึงในโลกสามครั้งแรกนะฮะตัวของ path ตรงนี้เนี่ยมันยังมีให้เลือกมาเยอะมากผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีกี่ path นะน่าจะมีสัก สามสี่ path ให้เราเลือกฮะผมแนะนำอยู่ที่สอง path ฮะ path แรกเลยก็คือ path ล่าสังหารเนาะคนจะเล่นเยอะมากฮะสำหรับ path นี้เพราะว่าเราสามารถฮะเร่ง turn ตัวเองทำให้เราฮะตีได้บ่อยขึ้นทำให้ศัตรูเนี่ยแทบจะไม่ได้ตีเราเลยแล้วก็ path ตรงนี้เนี่ยมีทางด้านของ การสั่นพ้อง Resonance ฮะที่กดลงมามันจะมีดาบฮะหรือว่าลูกศรลมเนี่ยทิ่มลงมาฮะมันช่วยปลดโล่ตอนที่เจอผ่านเนี่ยเปิดโล่ใน phase นั้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างเร็วฮะแต่ผ่านที่ผมฮะจะมาแนะนำในวันนี้แล้วก็ผมเนี่ยเล่นครั้งเดียวแล้วผ่านเลยฮะก็คือผ่านนี้เลยฮะผ่านความทรงจำฮะผ่านนี้ดียังไงฮะผ่านนี้เนี่ยมันจะสามารถแช่แข็งศัตรูได้เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเจอผ่านฮะจะโดนเราแช่แข็งฮะตลอดเวลาเลยมันแทบจะไม่ได้ตีเลยฮะจะได้ตีเราค่อนข้างน้อยมากทำให้เราเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยมีโอกาสที่จะโดนซ้ำตายเนี่ยน้อยลงฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะผ่านตรงนี้มันจะมีการทำ damage ด้วยก่อนแช่ฮะทำให้เวลาเนี่ยที่เจอผ่านเปิดโล่ฮะมาทำ damage ไปโล่ของเจอผ่านฮะลดค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะแถมติดแช่ด้วยอันนี้ถือว่าเล่นได้ง่ายมากๆฮะสำหรับในส่วน buff ความทรงจำที่มีแล้วเนี่ยเพื่อนๆฮะจะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยก็คือ buff แรกเลยฮะ buff ตรงนี้เนี่ยหลังจากเราฮะทำลายจุดอ่อนของศัตรูเลยฮะจะมีโอกาสพื้นฐานฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตรงนี้ก็คือสถานะที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งนั่นเองเนาะเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยฮะก็คือแช่แข็งกันรัวๆเลยฮะแล้วก็อีก buff หนึ่งคืออันนี้ฮะเป็น buff แช่แข็งเหมือนกันหลังจากที่เราเนี่ยตีถูกเป้าหมายฮะหกครั้งมันจะมีโอกาสฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดแช่แข็งฮะถ้าเกิดว่าใครอัพเนี่ยจะตีแค่ห้าครั้งเท่านั้นฮะก็เรียกได้ว่าตีติดแช่ตรงนี้ตีทั้งจุดอ่อนแตกก็แช่อีกฮะแล้วก็อีกหนึ่งอันเลยสำคัญมากเหมือนกันก็คืออันนี้ฮะสีฟ้าด้านนี้เลยฮะเมื่อเราเข้าสู่สถานการณ์ต่อสู้ฮะมันจะมีโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแช่หนึ่ง turn ฮะเหลือคือง่ายๆฮะเราเข้าต่อสู้ปุ๊บติดแช่ทันทีเลยฮะมาถึงเนี่ยเราสามารถแช่ศัตรูได้ก่อนเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอัพเนี่ยยิ่งดีเข้าไปอีกฮะศัตรูเนี่ยที่ติดแช่ฮะจะลดความเร็วลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ซึ่งเราเนี่ยสามารถแช่ศัตรูได้ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนั่นเองฮะก็สามอันนี้เนาะใครที่มีก็จะเล่นค่อนข้างง่ายมากๆฮะแล้วก็จะมีอันนี้ฮะถ้าเกิดว่าได้มาก็ถือว่าดีเหมือนกันมันจะเป็นการฟื้นฟูพลังงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็เมื่อศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งมันจะฟื้นฟูเพิ่มเติมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยทำให้เราเนี่ยใช้ผ่าน Resonance ได้บ่อยยิ่งขึ้นฮะแช่ศัตรูได้บ่อยยิ่งขึ้นแล้วเราเนี่ยมีการแช่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเราสามารถแช่ศัตรูแล้วก็ได้ฟื้นฟูเนี่ยค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับการ์ดหนึ่งดาวฮะมีดีๆเหมือนกันนั่นก็คือใบนี้เลยฮะทุกพรความทรงจำหนึ่งพรฮะจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสฮะต้านทานการแช่ศัตรูเนี่ยมันลดลงฮะก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุด หก ขั้นฮะถ้าเกิดว่าใครอัพไปเนี่ยมันได้ เก้า ขั้นขั้นละ แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเราลดต้านทานศัตรูฮะได้ลงเยอะมากๆทำให้เราเนี่ยแช่แข็งศัตรูฮะได้บ่อยยิ่งขึ้นด้วยแถมเป็นหนึ่งดาวฮะเพื่อนๆน่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่เนาะแล้วก็หนึ่งดาวอีกอันหนึ่งเลยมีดีๆเหมือนกันฮะนั่นก็คืออันนี้ฮะเพิ่มอัตราการสร้างสถานะทำให้เราเนี่ยสามารถแช่แข็งได้ ดียิ่งขึ้นฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยมี buff ตามนี้ฮะ รับรองว่าพี่เจอผ่านเนี่ยโดนแช่รัวๆ แช่ไม่พักอย่างแน่นอนฮะ ส่วน buff อื่นๆฮะ เพื่อนๆกดอะไรไปก็ได้แล้วแต่เลยฮะ เพราะว่ามันได้อันไหนมา ก็พยายามกดอันนั้นไปเลยฮะ เน้นความทรงจำเป็นหลักเนาะเท่านี้เองฮะ ก็สามารถผ่านได้สบายๆแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับตรงนี้ฮะนิดนึงเผื่อใครไม่รู้ว่า Path Resonance เนี่ยมันทำอะไรได้ฮะ ตรงนี้ฮะ เมื่อเราเนี่ยเก็บ buff ความทรงจำมาครบ หก ใบนะฮะ มันจะได้ผ่าน Resonance ตรงนี้มา ซึ่งการทำงานของมันฮะ เมื่อเรากดใช้งานแล้วเนี่ย มันจะสร้าง damage น้ำแข็งทั้งหมดเลยฮะ แก่ฝั่งศัตรู แล้วก็จะมีโอกาสฮะพื้นฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการแช่แข็งศัตรูทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นเวลาหนึ่ง turn ตรงนี้ถือว่าดีมากๆฮะ เก็บแค่หกใบจะได้อันนี้ขึ้นมาทันทีเลย ในส่วนตอนที่เราฮะเข้ามาสู้กับพี่เจอผ่านแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าเรามี buff เนี่ยเมื่อเข้ามาถึงฮะ เจอผ่านจะโดนแช่ทันทีเลยนะฮะ ใน phase แรกเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ฮะ เจอผ่านจะทำการโจมตีเรา แล้วก็เรียกลูกน้องเฉยๆฮะ อันนี้คือยังไม่น่ากลัวฮะ เราสามารถสู้ไปตามปกติได้เลย เมื่อเจอผ่านฮะทำการเรียกลูกน้องออกมาแล้วเนี่ย เราก็กดฮะผ่าน Resonance ฮะเพื่อแช่หมูเลย สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเจอผ่านฮะจะยืนนิ่งๆ ให้เราโดนตีฮะแบบแทบจะไม่ได้ตีเราเลย ลูกน้องเหมือนกันฮะ ลูกน้องมันก็จะโดนแช่ฮะ แล้วก็มีการข้ามธงข้าม turn ไป เราก็จะได้ตีฟรีๆค่อนข้างเยอะฮะ เมื่อมันเนี่ยหาแช่แข็งเสร็จปุ๊บ เรามีโอกาสตีฮะ แล้วแช่แข็งมันได้อีกรอบหนึ่งด้วยฮะ ระหว่างนี้ฮะใน phase แรกก็ไม่มีอะไรเนาะ พยายามเน้นฮะตัวละครที่มี skill หมู่ อย่างเช่น เอ็ม ซี กายภาพ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ฮะ จะได้ฆ่าซูได้ค่อนข้างเร็ว ปลดทางด้านของโล่ฮะ ได้ค่อนข้างเร็วฮะ ใน phase แรกก็ไม่มีอะไรฮะ ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วฮะ มันแทบจะไม่ได้ตีเราเลยเนาะ แล้วก็สลับต่อมานะฮะ เรามาดูกันที่ phase ที่สองฮะ phase ที่สองอันนี้ฮะ จะเริ่มยากแล้วฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าพี่แกฮะ จะทำการเรียกลูกน้องออกมา แล้วก็จะมีการใช้ ulti ในการเปิดโล่ หรือว่ากางโล่หมู่ฮะ ซึ่งโล่อันนี้มันปวดมากเลย ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยเบรกโล่ของพี่เจอผ่านฮะ ตอน ulti ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ฮะ เราจะไม่สามารถฮะทำลายจุดอ่อนศัตรูได้ แล้ว damage เราจะไม่เข้าด้วย ทำให้ฮะเราจะโดนศัตรูตีฟรีแบบนี้ไปเยอะเลยฮะ จนเรายืนไม่ไหวแล้วก็ตายฮะ เพราะฉะนั้นฮะให้เราเนี่ยเปิดมาถึงฮะ ถ้าเกิดพี่แกเนี่ยเรียกลูกน้องแล้วฮะ ให้พยายามใช้ ulti ของ เอ็ม ซี ใช้ ulti ของเซิร์ฟเวอร์ฮะ ในการรีบฆ่าลูกน้องให้ไวที่สุดฮะ และดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าผ่าน Resonance เต็มฮะ ให้กดทันทีฮะ สังเกตว่าเลือดลูกน้องเนี่ยจะตายค่อนข้างเร็ว และเราสามารถฆ่าลูกน้องได้ก่อนที่เจอผ่านจะเปิดโล่ฮะ เราจะสามารถสู้ได้ค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่ามันจะไม่มีลูกน้องฮะ คอยตีฟรีเราคอย buff นู่นนี่นั่นฮะ จะเหลือแค่พี่เจอผ่านแค่คนเดียว อันนี้ก็คือ จะคล้ายๆ phase แรกแล้วจะไม่ค่อยน่ากลัวเลยฮะก็จะมีแค่โล่เนาะของพี่เจอผัดเองที่พี่แกเนี่ยเปิดให้ตัวเองฮะแต่ไม่ต้องกลัวฮะเราก็ทำการใช้ skill ปลดโล่ไปแช่ไปฮะสุดท้ายก็ phase สองจะผ่านไปได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเองฮะอย่างตรงนี้เนี่ยพี่เจอผาดฮะก็ทำการเปิดโล่เนาะสังเกตว่าโล่เนี่ยจะมีที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะผมจะใช้ตัวละคร เอ็ม ซี ใช้เซิร์ฟเวอร์ฮะในการตีโล่สังเกตว่าแค่ turn เนี่ยผมสามารถเบรกโล่ของพี่เจอผาดได้เลยฮะเร็วมากจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะเพราะว่ามีทั้ง Path Resonance ที่แถม damage ให้ค่อนข้างแรงแถมพี่เจอผาดแกเนี่ยติดแช่ด้วยฮะแม้แกจะเปิดโล่แม้แกจะไม่มีจุดอ่อนฮะ damage ไม่เข้าแต่ว่าแกสามารถติดแช่ได้ฮะเราก็ทำการตีฟรีต่อเลยเมื่อปลดโล่ได้อันนี้คือไม่มีอะไรยากแล้วฮะ phase สองก็จะจบไปนั่นเองเนาะและก็สลับต่อไปฮะในส่วน phase ที่สามฮะอันนี้ก็ยังคงคล้ายๆเดิมเพราะว่าพี่เจอผ่านฮะจะเรียกทางด้านของลูกน้องออกมาแล้วก็ทำการเปิดโล่ฮะเขาจะเล่นสไตล์เดิมเลยเราก็เล่นสไตล์เดิมเช่นเดียวกันฮะพยายามเบรกโล่ลูกน้องแล้วก็เก็บลูกน้องก่อนฮะเพราะลูกน้องสองตัวนี้ค่อนข้างเก่งแล้วก็โหดมากฮะมันจะตีเราค่อนข้างแรงพยายามเหมือนเดิมฮะถ้าเกิดว่าผ่าน Resonance เต็มฮะกดแช่ทันทีเลยฮะแล้วก็พยายามรีบเก็บลูกน้องสองตัวนี้ให้ได้ไวที่สุดฮะพอมันเหลือฮะพี่เจอผ่านคนเดียวเนี่ยจะค่อนข้างง่ายแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยลูกน้องฮะจะค่อนข้างอึดและก็หนากว่ารอบที่สองค่อนข้างเยอะฮะทำให้เราเนี่ยน่าจะฆ่าไม่ทันแน่ๆพี่เจอผ่านฮะแกจะได้เปิดโล่แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยมีโล่ด้วยฮะแต่เราก็ไม่ต้องห่วงฮะพยายามเล่นแบบเดิมฮะเลี้ยงเลือดตัวเองไม่ให้ตายแล้วก็พยายามใช้ Path Resonance ในการแช่ไปเรื่อยฮะแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวโล่พี่แกก็จะแตกแล้วนะฮะอย่างตรงนี้ฮะเจอผ่านก็ทำการเปิดโล่เนาะผมก็ใช้ ulti มีนาในการแช่ฮะก็สังเกตว่า ulti ของเจ็ดมีนาเนี่ยสามารถแช่แข็งศัตรูได้เช่นเดียวกันพอทางด้านของ Path Resonance มาฮะเราก็กดใช้ Path Resonance ไปเลยฮะสังเกตว่า Path Resonance เนี่ยจะโจมตีโล่ฮะของเจอผ่านได้แรงมากเรียกได้ว่ากดไปทีเดียวเนี่ยได้ครึ่งหลอดเลยฮะเท่ากับว่าเพื่อนเนี่ยกด Path Resonance ฮะแค่สองทีโล่ก็จะแตกทันทีเลยฮะระหว่างนี้ก็แค่ระวังตัวเองไม่ให้ตัวละครของเราตายฮะเท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะ Path Resonance ของผมเนี่ยก็เต็มที่อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะก็กดใช้งานไปเลยฮะสังเกตว่า damage ของ Path Resonance มันแรงแบบแรงมหาศาลฮะและแถมติดแช่ด้วยตรงนี้คือจะเล่นค่อนข้างง่ายฮะพอลูกน้องตายครบสองตัวเจอผ่านเหลือคนเดียวฮะไม่มีอะไรยากแล้วฮะเรียกได้ว่าผ่านเลยก็ว่าได้ฮะเพราะพี่เจอผ่านเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วฮะได้แค่ตีเราได้แค่เปิดโลกแค่นั้นฮะเราก็ตีไปเลยฮะรอผ่าน Resonance อีกสักรอบสองรอบฮะมันแรงมากแค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะฮะผ่านไปได้แบบชิวๆเลยเองเนาะ keyword สำคัญเลยฮะเราต้องพยายามให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอดให้ได้แล้วก็ใช้ Path Resonance เนี่ยในการแช่ในการทำ damage ฮะอันนี้ถือว่าเล่นง่ายมากๆเลยฮะในส่วนของตรงนี้เนาะผมก็จัดการฮะเจอผ่านจบไปได้แบบสบายๆฮะไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น buff ตอนท้ายเกมที่ผมได้มาทั้งหมดนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครของผมเนี่ยยังอัพมาเยอะเท่ากับที่ให้ดู ในตอนต้นคลิปไปฮะใครที่อัพเยอะกว่าผมเนี่ยหรืออัพมาประมาณนี้ฮะตัวละครแน่นๆผมบอกเลยว่าผ่านได้ง่ายกว่านี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะฮะโอเคเพราะนั้นก็จบเลยฮะสำหรับการไกด์ Simulate Universe ในโลกที่สามคลิปนี้ฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะที่ยังเล่นไม่ผ่านยังติดอยู่เนี่ยลองเลือกตัวละครตามผมลองเลือก buff ตามผมฮะก็คิดว่าน่าจะช่วยให้ผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนใครที่มีตัวละครอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่แทนตัวละครสายฟรีที่ผมเลือกใช้ฮะได้หมดเลยขอแค่มันสามารถเบรกได้ฮะถ้าตามหัวมอนมีตัวละครการตายฮะอย่างเช่นมีตัว heal มีตัวโล่สักหน่อยนึงเนี่ยผมคิดว่าสามารถเล่นได้ฮะสบายๆอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ buff ตรงนี้เนี่ยใครที่ไม่ถนัดตรงนี้ฮะเพื่อนๆลองฮะเลือก buff ล่าสังหารก็ได้ความทรงจำก็ได้อนุรักษ์ก็ได้ผมคิดว่า buff อื่นเนี่ยมีโอกาสผ่านได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าผมลองใช้ buff นี้ฮะครั้งแรกครั้งเดียวแล้วมันผ่านเลยแถมมาเล่นง่ายด้วยฮะ damage มันหนักมันแช่แข็งสู้ได้ก็เลยมาแนะนำกันให้กับเพื่อนๆเนาะส่วนใครที่รอฮะไกด์ในโลกทางด้านของโลกสี่โลกห้าโลกหกนะฮะผมจะมีทำไว้เช่นเดียวกันยังไงก็รอติดตามรับชมได้ฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่โลกสามไปก่อนนะฮะย้ำอีกครั้งนึงเลยโลกหนึ่งโลกสองเนี่ยไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนั่นเองเนาะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครฮะที่ชอบนะฮะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย